จู นี่ลุงใหญ่ ฉันจะออกไปทำธุระข้างนอก แต่ว่าฉันยังไม่ได้เตรียมกับข้าวให้คุณเลยนะ
คุณลุงขา
มือจับพริกอ่ะ เดี๋ยวก็แสบหมดหรอก
ก็หนูอยากแสบอะค่ะ
นั่งก่อนคุณ จู นี่ลุงใหญ่ ที่แม่เคยเล่าให้ฟังไง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
คุณ บ้านหลังเนี้ย ฉันกับลูกสาวฉันอยู่กันแค่สองคน คุณตามสบายเลยนะ
จ้า
ถ้าคุณขาดเหลืออะไร คุณถามฉัน หรือไม่ก็ถามลูกสาวฉันก็ได้
จ้า
เออฉันลืมของในรถอ่ะ ฉันไปเอาของก่อนนะ
จ้า
นั่งคุยกับลูกสาวฉันไปก่อน
คุณลุงคะ เดินทางมาเหนื่อยๆอ่ะ ดื่มน้ำก่อนไหมคะ เดี๋ยวหนูไปเอามาให้
ไม่เป็นไรจ้ะ
บ้านนี้อ่ะ ก็เหมือนบ้านคุณลุง คุณลุงตามสบายเลยนะคะ ถ้าขาดเหลืออะไรเนี่ย บอกหนูได้นะคะ
จ้ะ
คุณ ฉันจะออกไปทำธุระข้างนอก แต่ว่าฉันยังไม่ได้เตรียมกับข้าวให้คุณเลยนะ
ไม่เป็นไรคุณ ผมว่าผมจะตำน้ำพริกกิน
ว่าแต่คุณจะเอาอะไรไหม ถ้าฉันกลับมาฉันจะซื้อมาฝาก
อะไรก็ได้ที่คุณซื้อมาผมทานได้หมดแหละ รีบๆกลับมานะผมคิดถึง
บ้า พูดอะไรก็ไม่รู้ งั้นฉันไปก่อนนะ
คุณลุงขา มีอะไรให้หนูช่วยไหมคะ
ไม่เป็นไรหรอก ลุงทำเองได้ หนูไปนั่งรอชิมฝีมือลุงดีกว่า มือจับพริกอ่ะ เดี๋ยวก็แสบหมดหรอก
ก็หนูอยากแสบอะค่ะ อืม คุณลุงตำน้ำพริกเหรอคะ รู้ไหมคะ ว่าหนูอะตำเก่งนะคะ แล้วก็อร่อยด้วย
ไม่เป็นไรดีกว่ามั้ง เดี๋ยวหนูไปนั่งรอดีกว่า
หรือว่าลุงอยากตำคะ
ทำอะไร
คุณลุงก็รู้ว่าว่าหนูอ่ะไม่ได้หมายถึงตำน้ำพริก วันนี้อ่ะแม่ก็ไม่อยู่ ลุงช่วยหนูหน่อยนะคะ หนูเหงาอ่ะ
ช่วยยังไง
แหม ไม่เอาน่ะ ลุงก็รู้นี่ ว่าหนูอ่ะหมายถึงอะไร
อย่าบอกนะว่า หนูคิดไม่ซื่อกับลุง
นะคะคุณลุง แค่ครั้งเดียวเอง แม่ไม่อยู่ ถ้าหนูไม่พูด ลุงไม่พูดอ่ะ แม่ก็ไม่รู้หรอก
หนู อย่าทำแบบนี้เลยนะ มันไม่ดี ลุงอ่ะก็ไม่ต่างอะไรกับพ่อของหนู ลุงน่ะรักแม่ของหนูมาก และลุงจะไม่ทำให้แม่ของหนูอ่ะต้องเสียใจ อย่าทำแบบนี้อีกนะ
ลุงคะ ลุง อะไรเนี่ย อ่อยขนาดนี้ละ ยังไม่สนใจเลย
หัวใจจะวาย คุณพระคุณเจ้าคุ้มครอง
คุณลุงคะ ไม่ตำน้ำพริกแล้วเหรอคะ
ลุงไม่ตามแล้ว ลุงไปตามเองเลย
แต่ว่าหนูอ่ะอยากกินฝีมือลุงนี่คะ นะคะลุง นะ
คุยอะไรกันอยู่เหรอคะ
อ้าวคุณ ไหนว่าออกไปทำธุระข้างนอกไง
ที่จริงแล้วฉันไม่ได้ออกไปทำธุระข้างนอกหรอก ขอบคุณนะ ที่คุณมั่นคงในความรัก ฉันรู้แล้ว คุณน่ะรักฉันคนเดียว รักเดียวใจเดียว
มีอะไรเหรอคะแม่
ไม่มีเรื่องอยากจะปรึกษาลูกหน่อย
เรื่องอะไรเหรอคะแม่
คือ คือว่า ลุงใหญ่เขาจะมาอยู่ที่บ้านเรา ลูกจะโอเคไหม
ไม่เป็นไรนี่คะแม่ แม่รักใคร หนูก็โอเคค่ะ ขอแค่คนที่แม่รัก เขารักแม่ และทำให้แม่มีความสุขได้ก็พอ เออ แล้วลุงเขาเจ้าชู้ไหมคะแม่
เพราะเรื่องนี้แหละ แม่ถึงอยากปรึกษาลูก
งั้น หนูขอลองใจลุงใหญ่ดูนะคะ
แล้วลูกจะลองใจยังไงเหรอ
ขอโทษนะคะคุณลุง หนูอ่ะรักแม่หนูมาก หนูไม่อยากให้แม่หนูต้องเสียใจ
ตกอกตกใจหมดเลยอ่ะ
ฉันขอโทษนะคุณ ไม่โกรธฉันนะ
ไม่หรอก คุณไม่ต้องเป็นห่วงนะ ไม่มีใครสามารถมาเปลี่ยนแปลงหัวใจของผมได้ เพราะผมมั่นคงในความรัก และผมก็รักคุณคนเดียวเสมอ
ฉันก็รักคุณค่ะ
<coughs> งั้นวันนี้เราไปทานข้าวนอกบ้านกันนะคะ
จ้าลูก